ชนรดาแสนสินรังสีนะคะ
ค่ะ นี่มีภาพด้วย
วันที่ 30 มีนาคมนะคะอดีตพระเอกร้อยล้านเมฆวินัยไกรบุตรค่ะ
ค่ะ
ถือฤกษ์ดีนะคะ จูงมือเอ๋ชนรดาแสนสินรังสีค่ะแฟนนอกวงการเข้าสู่ประตูวิวาห์
ค่ะ
อวบอันโอ้ยอวบอันพันยุทธภูมิมาก
ใครใคร
แฟนเขาอะค่ะ
เจ้าสาวเนาะ ชิดซ้ายเลยเปล่าอ่ะ
ฮะ
ชิดซ้ายเลย
เอาเถอะเรายอมเป็นอย่างนี้ แล้วก็วิวาห์เป็นที่เรียบร้อยโดยที่ได้มีพิธีมั่นไปในช่วงเช้านะคะแล้วก็ได้จัดพิธีฉลองมงคลสมรสขึ้นในช่วงค่ำที่โรงแรม
ค่ะ อือหือ
Golden Tulip Sovereign ค่ะเรดิสันเก่านะคะย่านพระราม
ค่ะ
9 ซึ่งภายในงานได้ตกแต่งประดับประดาด้วยดอกกุหลาบสีขาว แล้วก็ดอกทิวลิป
ค่ะ
ภายใต้ ธีมที่เขียวขาวนะคะ ส่วนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยอยู่ในชุดแต่งงานสีขาว โดยมีเพื่อนสนิทร่วมวงการนะคะในทยอยมาร่วมอวยพรด้วย ไม่ว่าจะเป็นคุณแท่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณเวฟสารินบางยี่ขัน คุณต้นจักรีอมรัตน์ควงมากับภรรยา คุณโน้ตวัชรบูรณ์นะคะ
ค่ะ
คุณเต๋าสมชายโอลิเวอร์ภูพาร์ทเทอุเทนพรหมินทร์และอีกเยอะแยะมากมาย9รอ9จ้ะ
อือหือ ไปกันหลายคนมากนะ ก็เป็นภาพที่เราได้เห็นก็เป็นภาพวันที่ทั้งสองมีความสุข มีญาติพี่น้องมีเพื่อนฝูงมาแสดงความยินดี
เห็นไหมว่าผู้ชายแบบนี้เขาจะต้อง ถ้าเขาจะหาคู่ชกเขาต้องหาคู่ชกที่แบบเสมอเขา
เออ
ดูเจ้าสาวเขาไหมคะ
ดูแบบว่า
เฮฟวีเวทค่ะ
ไซส์เดียวกัน แบบว่า
เฮฟวีเวททั้งคู่ เพราะฉะนั้นก็ต้องคิดแบบนั้น
คือเทียบแล้วมันโอเคไง
โอเค
เนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณเอ๋เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆก่อนหน้านี้ได้ข่าวเรื่องพี่เมฆเจ้าชู้เป็นคนเจ้าชู้เยอะมากนะแล้วก็พอคบไปรู้สึกว่าพี่เมฆน่ะไม่ใช่แล้วเชื่อว่าถ้าผู้หญิงใครหลายๆคนที่เข้ามาเข้าใกล้พี่เมฆเนี่ยก็จะต้องรู้สึกประทับใจเหมือนที่เขาประทับใจ
เราบีเชื่อไหมว่าคนที่หน้าเหมือนโจรเนี่ยคน
มาอีกแล้ว นี่มาจากอยู่ใต้อยู่ใช่ปะ
<laughs> หยุดเราอยู่ได้คนที่หน้าเหมือนโจรนี่คือมักจะใจดี เพราะฉะนั้นถ้าหาแควนนะอย่าหาหน้าเจยก็บอกว่าอารมณ์เป็นต่อรูปหล่อเป็นเกย์
จริงเหรอ โอ้ นะ
จริงๆอารมณ์เป็นต่อรูปหล่อเกย์เพราะฉะนั้นหาอะไรที่แบบหนวด firm ดำดังด่างๆเลไม่ค่อยได้อันเราต้องเอาแบบนั้น
อืม อืม แต่ถ้าแลไม่ได้แลไม่ได้แล้วเป็นเกย์ด้วยนี่แย่นะ
ตายแล้วแรงจ้ะ
ถ้าแลไม่ได้แล้วเป็นเกย์ด้วยเนี่ยเปล่า
กระเทยเถื่อนจ้ะ
ภูทรเนาะ
กระเทยภูทรเนาะ
เออแต่ไม่เป็นไรกับพี่เสิร์ชก็โอเคอยู่แล้วนะ
ใช่ไหม
อืม
ทำไมยัดเยียดจังเลยอ่ะพี่เสิร์ชไปพูดอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่เราดูเหมาะสมนี่คิดว่าเขาแอบพูดอะไรสิใช่ไหมเดี๋ยวหวั่นไหวใช่ป่ะ
ดู ใช่
เดี๋ยวจะลองคุยกับเขาเดี๋ยวถ้าได้เจอ
แต่เราสงสารอะเวลาพี่เสิร์ชถอดแว่นแล้วเรากลัวมองเราไม่เห็นนะคะเพราะพี่เสิร์ชพอเราถอดแว่นปุ๊บกล้องจับเลยนะคะ เปล่าเปล่าอยู่ไหนอะทำอะไรอยู่อะ อะไรอยู่ตรงนี้ดิ อยู่ตรงนี้ดิเสิร์ช <laughs> เราก็ต้องเรียกอย่างนี้ตลอดเลยอะ
เมา อ่ะโอ้ยเดี๋ยวจะให้หลอกให้เขาถอดแว่นให้ดูเดี๋ยวจะดูดีว่าเป็นที่เปาบอกหรือเปล่า
ไม่ต้องหลอกหรอกเพราะเขาเผลอถอดพอเขาเผลอถอดปุ๊บเหมือนเจ็กขายหมูในตลาดมากอะ
รู้ดีนะเนี่ยรู้ใจเรียกว่ามองตากันตลอดเวลาเลยใช่ป่ะ
จริงๆ เขาถอดจริงๆมองตาแล้วรู้ใจ เจิดอยู่ไหนเจิด มานี่ดิ
ไม่เอาแล้วดีกว่าพักเรื่องพิเศษบ้างดีกว่าเดี๋ยวแบบว่าเดี๋ยวโดนนอกรอบมาที่คนนี้บ้างดีกว่ามาที่เราบอกไปเมื่อกี้
วิลเล่
พี่วิลลี่นะคะตอนนี้ก็มีเสียงสัมภาษณ์ด้วยไปฟังดีกว่าว่าพี่วิลลี่เขาจะออกมา
เหรอ
พูดยังไงเกี่ยวกับเรื่องที่เขามีน้องแล้ว4 เดือนเนี่ยเนาะ
ดีใจสิ
ต้องดีใจงั้นไปฟังเสียงพี่วิลลี่กันเลยค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับตัวเอง หลังจากความพยายาม ตอนนี้ได้3 เดือนครับ พอครบ3 เดือนก็เลยเริ่มบอกแล้ว ให้คุณหมอช่วยครับ คุณหมอเป็นคนชงน้ำยา ผมเป็นคนซื้อขนมจีนครับ น่าจะ 21 นะ ก็กดดันพอสมควรนะครับ เพราะว่าจริง ๆ เราอายุเยอะแล้วด้วยไง มันก็เหลือเวลาน้อยอ่ะ ถ้าได้คนนี้มาเราก็ตอนแรกก็กะว่าจะไปรอสัก6 เดือนแล้วค่อยบอก แต่คงไม่ได้แล้วล่ะ มันอยากบอกอะอยากบอก อยากให้รู้ครอบครัวของเรานะ ครอบครัวของพวกเรานะเพราะลุ้นกันมานะ4-5 ปีนะพวกเรานะ <laughs> ตอนนี้ปลอดภัยไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ดีด้วย
นะยินดีด้วยเขาบอกว่า
ยินดีด้วย
ลุ้นกันมา 4-5 ปีแล้วก็คือให้คุณหมอช่วยนั่นแหละ
ที่ผ่านมาเคยทำแต่ปลาคาร์ฟท้องอันนี้เย็นลิ
หมายถึงว่าไปผสมพันธุ์ปลาให้เขาท้องกันเองเพราะฉะนั้นเนี่ย
<laughs> ผสมพันธุ์
มันเหมือนแบบ ส่งไงตัวเองไปทำให้ปลาท้องให้ครอบครัวปลาสมบูรณ์ได้บุญไง
เอาได้บุญ ตัวเองก็ท้องบ้าง
ก็เลยมีคุณหมอเนี่ยมาช่วยแบบว่าชงน้ำยานะ
แม่เจ้าแล้วถ้าลูกออกมาแล้วหน้าเหมือนปลาล่ะ
โอ้ยไม่ใช่เขาไม่ได้เอาน้ำยาปลามาชงนี่
<laughs>
<laughs> เขาน้ำยาพี่วิลเล่นะ
เขาบอกว่าทำกิฟไป21 ครั้งคุณผู้ชมเสียเงินไป10
โอ้ย
ล้านถ้าเป็นดิฉันนะคะ
ค่ะ
ไม่ได้ก็อย่าได้มัน ไม่ต้องเอาก็ได้ลูกมัน
<laughs> เก็บเงิน10
รำคาญ
ล้านไว้ดีกว่าใช่ป่ะ
10 ล้านไปเที่ยวเมืองนอก
โอ้เป่าเป่านี่รักเด็กนะเป็นนางงาม
ไปช่วยน้ำท่วมมากเลย
โอ้ใจบุญด้วยอ่ะ
มันเหนื่อย21 ครั้ง มันเหนื่อยแล้วมันเจ็บมันระบม
ทำเองแต่ถ้าทำเอง21 ครั้งนี่ไม่เหนื่อย
ไม่มีทางได้จ้ะ ถ้าเป็นเสิร์ชนะคะ เพราะเสิร์ชตัดหมดลูกแล้ว ไม่ใช่
พี่เสือตัดมาโลก
ไม่ใช่ตัดหมดลูกแล้วไปตัดพร้อมกัน
จะเรียกว่าจูงมือกันไปตัดเลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
นะมาที่
ไปเข้าสู่ประตูวิวา
วิวานะ
ตัดมดลูกด้วยกัน
ตัดทิ้งนี้ก็คบกันอย่างสบายๆไม่มีลูกกวนตัวเลย
ชิวๆไม่มีลูกกวนตัวแล้วก็ไม่อยากมีผัวอย่างเสิร์ชกวนใจด้วย
นะ โอ้ยแรงสงสารพี่เสิร์ชอะเราอยู่ข้างพี่เสิร์ชนะคะรักพี่เสิร์ชเต็มที่เลย
ฮะ แค่นี้คือเบาๆค่ะพี่เสิร์ชเล่นเราแรงกว่านั้นเอารองเท้าตีหน้ากันเลยใช่ค่ะ
จริงเหรอ โอ้ยอย่างนี้เราไว้ใจไม่ได้แล้วนะ
เอารักแร้ให้เราดมทุกวันทุกวันจ้า
ถึงว่ารู้ใจกันนี่ตอนนี้เขาท้องได้4 เดือนแล้วนะคะคุณเยนหลีแล้วก็ออกมาบอกว่าไม่แพ้ท้องแล้วด้วยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้เพศค่ะเพราะว่าน้องเขายังอายอยู่ยังหนีบขาปิดไว้อยู่
อุ้ยแต่แล้วรู้ถึงลูกเขาเลยนะคะสู่รู้นะเราอะ
อ๋อ ก็แหม
<laughs> สู่รู้นะ
ก็นี่ทำข่าวของกลุ่มสารแนเราก็ต้องเข้าไปสารแนเรื่องของเขาหน่อย
อ๋อ โอ้
นะยังหนีบอยู่มองไม่เห็นไม่รู้ว่าหญิงหรือชาย
ปกติเนี่ยเด็กมันก็จะแบบ อะไรอย่างเงี้ยมันนิดนึงนิดนึงนิดเราเป็นผู้หญิงแต่ตอนนี้เขาก็ยังแบบ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง หนีบอยู่อันนี้ตัวอะไรคะเนี่ย
เอ๊ะ
ลูกกอกหรือเปล่านะคะเนี่ยนะก็ยังไม่รู้เพศไงก็เดี๋ยวก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย
แต่ถ้าเป็นลูกพี่เสิร์ชนะ
ทำไมคะ
มันจะเป็นอย่างนี้ไง สองเพศอยู่ด้วยกัน
เรียกว่าได้ double
double
double เออนะ
double shock
<laughs> เดี๋ยวค่อยโตมาค่อยให้พี่เสิร์ชหรือลูกอะเลือกเอง
เออ
เนาะเออ
เอาเหมือนพ่อ
เอาเหมือนว่า <laughs> งองแงนิดนึงอะ
ไปถึงข่าวพี่เปิ้ลนาคอนกันบ้างจ้าบอกว่าลูกชายนะคะ
ค่ะ
น้องออกัสเนี่ย ไปทำอีท่าไหนก็ไม่รู้8 เดือนเนาะน้องอายุ8
อืม ค่ะ
เดือนทำอีท่าไหนไม่รู้สายผ้าม่านพันคอดีที่ไปเจอทันค่ะไม่นั้นอาจจะแบบ
ใส่ผ้าม่านพันคอ ช่วยไม่ทัน นี่ถือว่าโชคดีที่มีคนไปเห็นแล้วก็ให้การช่วยเหลือทันนะคะ เพราะว่าจริงๆสายผ้าม่านอาจจะเป็นแบบที่เราเห็นอะยาวๆระยงระยาง
ห้อยๆไง
แล้วเด็กก็อาจจะแบบว่าอยู่ในช่วงวัยกำลังซน
ไฮโซเกินไงบอกแล้วบ้านคนรวยนี่ก็ลำบาก
ลำบาก
มันไม่เหมือนบ้านหลังเรานะเป็นพงเป็นเพิงนะเวลามาปุ๊บก็ไม้แหย่ทิ่มปึ้งมันก็ไม่พันไม่อะไรแล้วอ่ะมันก็โอเคอ่ะ
เออแต่ก็ไม้ก็ฟาดหัวสติเสียไปเลย
ฮะ
ไม้ฟาดหัวได้นะ
กว่าจะมาถึงเราคงหล่นไปถึงคนข้างล่างก่อน
แต่เปาเนี่ยคงโดนฟาดมาหลายทีอะถึงออกมาเป็นแบบเนี้ยโอ้
ลดความ
ถึงกับลดความเลยนะเออ
เย็บรอบหัว27 เข็มอะค่ะ
โชคร้ายนะเปาอะ
ฮะ
โชคร้ายเนาะ
ไปเบรกหน้าเลย
นี่เขาก็ตีหัวเปากันใหญ่เลยนะ
ฮะ
พี่ๆเขาส่งเสียงตีหัวเปากันใหญ่เลยนะเออ
ขอโทษค่ะ ที่อย่างอื่นแล้วไม่ได้ช่วยเลยแต่ที่อย่างนี้แล้วแบบตอกย้ำกันจังเลยไปเบรกหน้า
อ่า
Infinity Focus
โฟกัสค่ะ
เป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวติดตามชม
ติดตามชมกันในช่วงหน้าค่ะ
108 ยกล้อ
Sun is shining in the sky. There ain't a cloud in sight. It stopped.